ฮาวายสวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ฮาวายก็มีเรื่องที่มาเล่าให้ฟังท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นเหตุการณ์เนี่ยสดๆร้อนๆเลยนะ อเมริกามันไม่เหมือนกับที่ ฮาวายอยู่ในในที่ก่อนๆที่แล้วมานะคะ ในออสเตรเลียฮาวายไม่เคยเห็นเลยในการใช้ตำรวจนะคะขนของจากคนที่ไม่จ่ายเงินในอพาร์ตเมนต์ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยฮาวายขอเล่าให้ฟังก่อนว่าเพื่อนบ้านฮาวายส่วนใหญ่นะคะ ซ้ายขวาเนี่ยนะก็จะเป็นทหารค่ะ แล้วก็จะมีฐานทัพทหารอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะ ประมาณ สิบ นาทีท่านผู้ชม แล้วก็ทำไมทหารเนี่ยถึงไม่อยู่ในแคมป์นะคะ มันมีในสองกรณีท่านผู้ชมคะ เราสามารถอยู่ในแคมป์ทหารได้นะคะ ก็มีอาหารสามมื้อนะคะ แล้วก็มีห้องพักฟรีให้นะคะ แล้วก็มีเวลาเข้าออกนะคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขามีทางเลือกท่านผู้ชม ถ้าเผื่อว่าคนที่สามารถที่จะจ่ายค่าอพาร์ตเมนต์ได้นะคะ ก็จะจ่าย เพราะหนึ่งนะคะ สามารถมีครอบครัวมาอยู่ได้นะคะ จะเอาหมาที่รัก เอาสัตว์เลี้ยงที่รักของเขาเนี่ยมาอยู่ด้วยท่านผู้ชม แต่ถ้าในกรณีที่จะต้องเอ่อเดินทางนะคะ ตามที่ฐานทัพกำหนดนะคะ เขาก็จะมีคนมาดูแลหมาให้เขานะคะ ก็จ่ายเงินอีกเช่นกัน แต่การจ่ายเงินน่ะมันเป็นการจ่ายเงินที่มีความสุขของทหารท่านนั้นค่ะ และที่ฮาวายจะเล่านะคะ คุณผู้ชายคนนี้เป็นทหาร แล้วก็ดูภูมิฐาน หน้าตาดี หน้าตาหล่อเลย อายุประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปี แล้วก็มีหมาตัวเล็กๆสองตัวนะคะ แล้วเวลาฮาวายเดินร็อกซี่เนี่ยเขาก็จะโบกมือทักทายประจำเป็นประจำซึ่งเป็นมารยาทนะคะ แล้วเราก็ฮาวายก็โบกมือกลับประมาณนี้เพราะบางทีเราอยู่ไกลนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะตำรวจเนี่ยมาหลายคนเลยนะคะฮาวายคิดว่าน่าจะ ห้าคนเจ็ดคนมีเขาจะไม่พูดร่ำทำเพลงนะคะ แล้วเขาก็เช็คนะคะ แล้วเขาก็เปิดประตูเข้าไปทำไมฮาวายถึงเห็น เพราะว่าฮาวายเนี่ยนะคะกลับมาทันพอดี แล้วก็พาร็อกซี่เนี่ยออกไปผีหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีสนามหญ้าหน้าบ้าน แล้วฮาวายก็เห็นเขาเนี่ย เขาก็ไม่เชิงโยนของทุกอย่างออกมานะคะ เขาก็เอาของออกจากในในอพาร์ตเมนต์แหละออกมา ทั้งจะเป็นโซฟาที่นอนเครื่องใช้ในครัวเครื่องใช้ในห้องน้ำนะคะ แต่ว่าตำรวจกลุ่มนี้จะมีมารยาทมากเลยนะคะ ก็คือว่าเขาเห็นคงเห็นถุงดำในครัวนะคะ ก็หยิบถุงดำมาแล้วก็เอาทั้งหมอนทั้งอะไรเนี่ยใส่เป็นถุงถุงดำประมาณสักยี่สิบถุงได้ท่านผู้ชมนะ ถุงดำใหญ่นะคะ แล้วก็ออกมา แล้วก็จะมีที่นอนของใช้ทุกอย่างดูดีหมดเลย แล้วก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อวานก่อนหน้าเมื่อวานเนี้ย ประมาณสี่ทุ่มมาฮาวายก็ยังเห็นคุณผู้ชายท่านนี้อยู่เลยนะคะ เราก็ยังโบกมือทักทายอยู่นะ แล้วเขาเขาก็มีหมาสองตัวท่านผู้ชม แต่สิ่งที่ฮาวายรู้สึกว่า ฮาวายรู้สึกเสียใจแล้วก็น้ำตาซึมๆนิดๆน่ะ คือคุณตำรวจเนี่ย เข้าไป พอตำรวจเปิดประตูเข้าไปใช่ไหมคะ ก็จะเจอหมาสองตัวเล็กๆนะคะ หมาก็เห่าท่านผู้ชม แต่เนื่องจากว่าหมาไม่ดุนะคะตำรวจก็สามารถที่จะ เอาหมาออกมาผูกด้านนอกได้นะคะแล้วตำรวจก็ย้ายของเอาของออกมาด้วยความละมุนละม่อมท่านผู้ชมไม่ได้โยนอะไรเหมือนกับที่ฮาวายเห็นครั้งแรกนะคะ คือตำรวจเก็บดีมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่ฮาวายรู้สึกว่าน่าสงสารคือ หมาสองตัวท่านผู้ชม แล้วก็เพื่อนบ้านที่เป็นคุณลุง น่าจะอายุประมาณสักหกสิบปีหกสิบสองปีประมาณนั้นนะคะ ก็ เขาก็ไม่เชิงรู้จักกันท่านผู้ชมเพราะว่าฮาวายเนี่ย เห็นนะคะว่าคุณลุงเนี่ยเพิ่งย้ายมาไม่เกินสามเดือนคุณลุงก็น่ารักมากคุณลุงต้องคุยกับตำรวจว่าเอาหมามาไว้ที่ฉันก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวถ้าเขากลับมาเนี่ย ฉันก็จะให้ หมากับเขาไป ฮาวายก็ไม่ได้ยินอะไรทุกคำเลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าฮาวายก็มองด้วยหางตามองหางตาแล้วก็มองล็อกซี่ไปมองอะไรไปแล้วก็เห็นเขาคุยกันนิดนึงนะคะแล้วก็ก็ไปเอาหมาที่โดนผูกเอาไว้กับกับเสาอะไปเข้าบ้านท่านผู้ชมแล้วฮาวายก็ไม่รู้นะคะว่าหมามีอาหารไหมแต่ว่าคุณลุงอะคงจะไม่ให้หมาอดแล้วค่ะ คือคืออย่างนี้นะท่านผู้ชม ฮาวายก็ไม่รู้นะว่าเขามีปัญหาอะไรนะคะแล้ว เมื่อวานนี้ทั้งวันนะ ของก็อยู่ในบ้านแต่หน้าบ้านเยอะแยะเยอะแยะเลยแล้วก็ข้างตึกเนี่ยจะมีที่ ที่เหลือๆเยอะๆนะคะซึ่งไม่ไม่เจอไม่โดนบ้านใครเนี่ยก็จะมีทั้งเตียงดีๆของดีๆของใช้ดีๆหมดเลยท่านผู้ชมเชื่อไหมว่า ในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมงนะฮาวายกลับไปนะ ของเกือบเกลี้ยงเลยอ่ะ แล้วจะเหลือแค่ของใหญ่ๆอ่ะ อย่างเช่นแบบโซฟาเขาแบบอย่างดีมากๆเลยนะคะเตียงยังไปท่านผู้ชมเตียงหัวเตียงสวยๆอ่ะไปอ่ะ คือ ไวมากแล้วพอฮาวายตื่นเช้ามาท่านผู้ชมคะไปหมดเลย แต่ในขณะที่หมาสองตัวยังอยู่กับคุณลุงอยู่ก็หมายความว่าเจ้าของบ้านน่ะยังไม่ได้กลับมา แต่ในกรณีหมาสองตัวเนี่ยนะคะที่ตำรวจเอามาผูกไว้กับเสาท่านผู้ชมถ้าไม่มีคนดูแลนะคะไม่มีเพื่อนบ้านเนี่ย หลายๆคนอาจจะมีคำถามนะคะเดี๋ยวฮาวายจะตอบเลยนะคะทางตำรวจเนี่ยก็จะเอาหมาเนี่ยค่ะไป ไปไว้ในที่ที่ของ ดูแลหมาก่อนนะคะเผื่อว่าไอ้เจ้าของบ้านเนี่ยจะไปติดต่อกับตำรวจในสถานที่นั้นๆนะคะวันนี้นะคะฮาวายก็รู้สึก ตกใจนะคะที่ฮาวายเห็นเหตุการณ์ตรงๆแล้วก็เหตุการณ์จริงๆด้วยสายตาตัวเองนะคะขนาดร็อกซี่เนี่ยเป็นหมาท่านผู้ชมร็อกซี่ยังหันไปมองเลยว่า มันคืออะไรมันคืออะไรร็อกซี่ก็ยังหันกลับมาหาฮาวายว่าเขาทำอะไรกันนะคะว่ามันก็เป็นประสบการณ์ตรงไปก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่าชีวิตเรา ก็ขอให้อย่างแรกเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรง อย่างที่สองคือมีงานทำอย่างที่สามคือเจอสิ่งที่ดีๆท่านผู้ชม ฮาวายคิดว่านะสามอย่างนี้มันทำให้ฮาวายมีความสุขที่สุดแล้วแล้วก็ฮาวายก็จะพยายามนะทำให้ตัวเองรอดปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆท่านผู้ชมนะคะ ทุกปัญหามีทางออก ขอให้เราเป็นคนดีแบบที่เราเป็นก็แล้วกันท่านผู้ชม ไม่มีใคร perfect นะคะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขนะคะแล้วก็ปลอดภัยค่ะ วันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังฮาวายนะคะ แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันค่ะ วันนี้ฮาวายไปแล้วสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมปลอดภัยทุกคน แล้วก็มีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ